ครับ
อ่ะพี่อาร์ตคะล่าสุดไปต่างประเทศมาไปประเทศไหนมาคะ
จ๋า จ้า ไปอิตาลีฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ไปหาลิ้นจี่กินไม่มีเลยฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นไม่ไปทำงานด้วยครับ
อ่า
ให้ไปเองก็ไม่ไปครับเสียดายตังค์
อืม
เพราะมันค่าตั๋วก็แสนกว่าบาทแล้วอะ
อืม
แล้วก็จะค่าพักไปพักโรงแรมดีๆอะไรเงี้ยครับก็ไปกับตัวแทนอะไรเงี้ยครับไปเขาก็พาไป
อืม
เหมือนตอนนี้
ทำงาน
ชีวิต ในวงการก็เหมือนรุ่งรุ่งรุ่งพุ่งขึ้นเลยพี่อาร์ต
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยสาธุครับผมจริงๆเหมือนเดิมครับแต่ว่าแค่คนให้ความสนใจผมเยอะขึ้นเพราะว่าเราทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องไปรอแบบงานในวงการนะจังหวะที่เราว่างเราก็ไปขายหมูกรอบจังหวะที่ขายหมูกรอบเสร็จเรามีงานอะไรเราก็รับคนก็เลยตอนนี้เห็
ค่ะ
เห็นเราเยอะขึ้น
นเราเยอะขึ้นแล้วก็เห็นตอนนี้ดีใจครับดีใจที่แบบเป็นหนึ่งกำลังใจให้คนทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่ต้องกลัวลำบาก
ค่ะ
ไม่ต้องขายหมูไปร้อนไหมร้อนทุกคนถามว่าร้อน ก็ร้อนนะขายหมูมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็พยายามให้ทุกคนสู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนก็ตอนนี้ ก็อย่างหมูกรอบหลายๆร้านก็ตอนนี้ก็ขาย
อืม
ดีขึ้นเพราะมันเหมือนมีกระแสขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีใจครับ
จนเราได้แบบฉายาว่า
ราชาหมูกรอบ้
เพราะเจาพ่อหมูกรอบเลยฮะตอนนี้ไปไหนไม่มีใครเรียกอาร์ตเลยฮะเรียกหมู
เจ้าพ่อหมูกรอบตอนทุกวันนี้พี่อาร์ต
เออ
กรอบอย่างเดียวแล้วฮะดีใจครับดีใจก็ ทำเขาเรียกอะไร ทำสำเร็จ
อือฮึ
กับการลบภาพดาราทิ้ง
ค่ะ
เพราะว่าผมอยากตอนที่ผมทำวันแรกอ่ะผมเคยบอกว่าผมอยากลบภาพดาราทิ้งให้มันเป็นพ่อค้าจริงๆวันนี้ทำสำเร็จทำเกินคาดแหละก็โอเคดีใจดี
ก็ได้เป็นนะเหมือนนะ
แล้วด้วยความที่ว่าพี่อาร์ตบอกว่าลบภาพดาราทิ้งแล้วพี่อาร์ตจะไม่อยากกลับไป
อือฮึ ครับ ยังตอนนี้อย่าเรียกกลับไปเรายังอยู่ในวงการ
อ่า
แล้วปีหน้าจะมีละคร3เรื่อง
อ๋อ
มีเป็นพระเอกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเดินเรื่อง2เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานพิธีกรอีก2 รายการ
อ่า
แล้วก็มี กิจหมูกรอบอยู่
อืม
ขายรถมือ2ขายทะเบียนก็ยังทำอยู่ ทำทุกอย่างที่ได้เงินอาหารเสริมก็ยังทำอยู่อย่างเงี้ยก็คือทำทุกอย่างให้มีหลายแขนหลายขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังทำอยู่ก็เดี๋ยวปีหน้าก็
ค่ะ
ละครช่อง8ก็ออนก็พิศวาสข้ามภพเรื่องนั้นก็เป็นพระเอก
ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วก็รอเหลือออนหนังอีกเรื่องนึงก็ถ่ายเสร็จแล้ว ของไฟสตาร์เรื่องสลิดโปรเจกต์ล่า
อืม
ก็ออนเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้ว
แบบนี้จะมีเวลานอนไหมครับปีหน้าเพราะสามเรื่องก็แบบ
ใช่ค่ะเวลา
อย่าว่าแต่ปีหน้ามีเวลานอนพฤศจิกามีเวลานอนหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตารางฮะ
อืม
เออ
ไปออกบูธคือแบบ สนั่นมากเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเอาดูเอาเวลาไหนนอนก่อนดีกว่า อันนี้คือคิว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่พอยอฮะ
อ่า
พอยอ 3 3 6 9 11 3 6 12 15 18วันฮะ
แน่นเลย ค่ะ
ออกบูธและไอ้ที่วันที่ว่างเนี่ย
อืม
คือวันที่มีรายการอยู่แล้วก็เลยไม่รับ
ค่ะ
ครับ3พฤศจิกาวันเกิดยังออกบูธอยู่เลยฮะ
เออก็คือทำงานเต็มที่เลย
ทำงานฮะหาเงินครับหาเงินครับแล้วก็
มันเกินจริงไหมกับคำว่าหมูกรอบ100 ล้าน
เกินฮะถ้าหมูกรอบ100 ล้านเกินครับแต่ถ้าหมูกรอบสัก
ตอนนี้กี่ล้านนะคะ
500 ล้าน
แตะแตะไหมแตะแตะ100 ล้านไหม
อุ้ยไม่ถึง
อ๋อ
ผมใส่สาขาเดียวไม่ถึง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 อุ้ยอย่างผมมี100 ล้านเหรอ สบายแล้ว ตอนนี้ขอ10 ล้านก่อนก็พอแล้ว
อ๋อ
ว่าแต่ธุรกิจดีขนาดนี้มีโอกาสจะขยายสาขาอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อาร์ตค่ะ
<coughs> สาขามันเป็นของแฟรนไชส์มันเรียกว่าแฟรนไชส์แฟรนไชส์มันไม่ได้เหมือนที่ผมบอกเคยให้สัมภาษณ์มันไม่ได้เหมือนเบเกอรี่ที่แบบเอาแป้งคลุกน้ำตาลแล้วส่วนผสมออกมาอบเท่านี้ไม่หมูกรอบมันอยู่ที่
อือฮึ
texture
ค่ะ
มันเยอะไหมมันน้อยไหมมันอะไรไหมอะไรเงี้ยมันทำให้แบบวิธีการทอดสุดท้ายมันสำคัญสุดเราก็เลยยังไม่อยากขยายแฟรนไชส์แต่จะขยายอาจจะขยายไปเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็ให้เขาไปทำแบรนด์เอง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
การขายแฟรนไชส์เรากลัวไหมครับว่าคุณภาพมาตรฐาน
นี่แห
อืม
มันไม่ได้
ละสิ่งที่กลัวผมกลัวคนอื่นผมกลัวคนอื่นมาทำแบรนด์ผมพังผมก็เลยยังไม่ขายแฟรนไชส์ถามว่าตังอยากได้ไหม
น้ำหนัก
ถ้าขายแฟรนไชส์วันนี้10 ล้านได้เลย
อืม
10 ล้านได้แน่นอนเลยวันนี้ก็ขายได้วันเนี้ยแต่แบรนด์จะพังไปเลยนะ
ค่ะ อา
เพราะว่าคนไม่ละเอียดเท่าเราไม่เอาไม่เอา
มีคนมาขอซื้อเยอะไหมคะ
แต่ว่าทุกคนก็มีเจาะ
เยอะครับ
อืม
เยอะมากเยอะเยอะมากคนมาขอมาเรียนก็เยอะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่า เราลองฝึกเด็กที่ร้านดูแล้วอะ มันยากมัน ตอนหมักตอนต้มตอนไม่เท่าไหร่ตอนทอด2 รอบสุดท้ายอะสำคัญ ถ้าไม่ใช่เพราะว่า
อุณหภูมิ
น้อยร้านมากนะที่จะเห็นตัวเทอร์โมมิเตอร์จ่ออยู่ที่น้ำมันตลอดผมทำตลอดเสียก็ทิ้งเสียก็ซื้อใหม่ใส่ใหม่เสียก็ทิ้งบอกถ้าวันไหนไม่มีเห็นถ้าวันไหนไม่เห็นเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในกระทะ
อืม
คือน้องๆที่ร้านจะโดนผมด่า
อืม
เพราะว่ามันจะไม่ได้คุณภาพ
แปลว่าเราควบคุมคุณภาพให้กับลูกค้าแบบ100%
ก็คือควบคุมทุกอย่าง
ควบคุมตลอดเวลาตั้งแต่ทำมา
อืม
ครับ
อย่างปีหน้าตั้งเป้าไว้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านดีคะ
อุ้ยสาธุครับปีหน้าขอนัก10ก็พอแล้วฮะ
อ่า
ขอเอาแบบไม่โลกสวยนะ
ค่ะ
ถ้าเอาแบบ เคยที่หวังไว้นะ ปีละล้านก็หรูแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วก็ถ้ามันยันไปได้แบบ เดือนแล้วสัก เอา200,000แล้วกันสมมุติว่า พอแล้วเพราะไม่มีหนี้แล้วไงครับไม่ได้มีเหลือหนี้อยู่ล้านเดียวซึ่งมันปลดได้ตั้งนานแล้ว
อ่า
ซึ่งมัน เงินสดมันมีเกินแล้วแต่แค่อยากเป็นหนี้ไว้ว่าแบบกูยังเป็นหนี้อยู่นะแค่นั้นเอง
อ
ให้มี passion ว่ากูยังเป็นหนี้อยู่นะไม่ใช่กูแบบใช้ชีวิตชิลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งในร้านหนึ่งก็ผ่อนไว้ประมาณ
ืมให้มีแรงในการ หาเงิน
120,000
อืม
คือแอปผ่อนคอนโดเดือนละ10,000อีกล้านหนึ่งเท่ากับอีกปีหน้า
ค่ะ
ไม่ปีหน้าค่อยเจอค่อยใส่อีก120,000ก็ผ่อนทีละปีผ่อนทีละปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอาไว้แบบให้เรามีเครดิต
ใช่
เป็นบุคคลที่มีเครดิตใช่ไหมครับ
เอาไว้ ให้เป็นหนี้บ้างอย่าให้สบายนักเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันสบายนักเลยอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วค่ะพี่อาร์ตค่ะฝากหน่อยว่าเดี๋ยวปีหน้ามันจะมีอะไรยังไงโปรเจกต์ใหม่หรือเราจะแบบขยายขยับขยายยังไงฝากเลยค่ะ
ครับ ครับ <coughs> ครับปีหน้าก็มีละครช่อง8ครับก็ออนพิศวาสข้ามภพครับอันนี้เป็นพระเอกลองดูครับเหมือนบทเหมือนกอบลินกงยูเล่นไว้อะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม
ครับผมข้ามชาติเลยครับแล้วก็ปีหน้าก็ มีของโมโนน่าจะโมโน2เรื่องมั้งครับช่องวันเรื่องหนึ่งทองประกายแสดโปรเจกต์ใหญ่ แล้วก็มีสลิดโปรเจกต์ล่าของไฟสตาร์เป็นหนัง แล้วก็กิจการหมูกรอบฮะฝากด้วยครับแล้วก็มีขายรถมือสองแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้ทะเบียนสวยๆก็ติดต่อมาก็ได้ครับก็มีพอมีฮะ
อื
ครับ
มโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ